FUJISAKI ครับこんにちはสบายดีไหมครับ ศาสตร์แห่งความสำเร็จของเราวันนี้นะครับจะมาคุยถึงเรื่องความเอาใจใส่ครับ ความเอาใจใส่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับคุณสามารถใช้ในครอบครัวใช้ในเพื่อนบ้านใช้ในแฟนใช้ในกิจการได้อีกนะครับ ลองยกตัวอย่างเอางี้คุยถึงเรื่องเงินเงินทองทองรายได้กันดีกว่าเอาตอนไหนดีโอเค ตอนนวดดีกว่าตอนนวดครับสมมติว่าคุณเปิดร้านนวดนะฮะ ร้านนวดเนี่ย คุณจะทำยังไงให้มียอดขายดีนะฮะเพราะร้านนวดบางร้านเนี่ย คนก็น้อยบางร้านคนเยอะมากเข้าคิวกันเยอะมาก และในปัจจุบันนี้มีคู่แข่งเยอะทำยังไงให้มียอดขายแตกต่างจากที่อื่นครับนี่ใช้วิธีนี้ครับ วิธีอย่างเดียวคือความเอาใจใส่ แน่นอนการนวดที่ดีหาหมอนวดที่ดีนวดเก่งเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอัตริมัยธรรมดามากนะฮะ สิ่งสำคัญ คุณต้องคิดให้ออกครับบอกใบ้ก็ได้เอาใจใส่ ความเอาใจใส่ มันก็คือ ตรงนี้ครับ คุณต้องเทรนหมอนวดของคุณ ให้รู้จักความเอาใจใส่นะครับในการสนทนา กับลูกค้าได้เก่งนะครับถ้าสนทนาลูกค้าได้เก่งลูกค้าจะติดหมอนวดคุณจะติดร้านคุณนะฮะผมไปร้านนวดหลายที่เนี่ยไปร้านหมอนวดหลายที่เนี่ย นวดดีแต่พูดจาไม่ดีแล้วก็เปิดแอร์เย็นเจี๊ยบเลย ไม่สนใจ คนที่ไปนวดนะครับคนที่ไปนวดก็หนาวหนาวหนาวกลับมาเป็นหวัดนะฮะบางทีเขาคุยไม่ดีกับเรา แล้วก็คุยดังอะไรเงี้ยตรงนี้แหละครับความเอาใจใส่ตรงนี้มันจะต่างกัน แล้วคนก็จะ รักร้านคุณมากกว่าตรงนี้แหละ ความแตกต่างมันอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นครับผมยกตัวอย่างอะไรอีกดีเนี่ย โอเค จำได้ละเรื่องผับเนี่ยนะฮะกลางคืนนะฮะคุณลองสังเกตครับบางที่เนี่ยผับเนี่ย ผู้ชายไปดริงก์ไปนั่งกินเหล้านะฮะแล้วก็จะมีผู้หญิงมา นั่งด้วยนะฮะคุณลองคิดดูครับว่า ถ้าบางคนทำงานกลางคืนนะฮะ ไม่สามารถไปดริงก์เพราะว่าอะไรพรุ่งนี้เช้าต้องรีบไปทำงานหมายถึงผู้ชายลูกค้าเนี่ย เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้แล้วด้วย ผับกลางวันคุณเคยได้ยินไหม ผับกลางวันเป็นยังไงผับกลางวันก็คือ คุณไปกินข้าวผู้ชายกลางวันกินข้าวเป็นนักธุรกิจกินข้าวคนเดียวก็รู้สึกเหงาๆยังไงไม่รู้กลางวันแต่เวลาไปกินข้าวแล้วเนี่ยมีผู้หญิงมานั่งกลางวันเลยแต่ไม่ต้องกินเหล้ามานั่งคุยด้วยสนทนาด้วย เกิดอะไรขึ้นก็ได้ communication กินข้าวคนเดียวไม่เหงานะฮะกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้กลางคืน ไม่ต้องไปผับแล้วไปกินข้าวกลางวันคนเดียวมีผู้หญิงมานั่งด้วยนี่ก็เป็นการบริการที่เอาใจใส่ไม่เหมือนที่อื่นอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ไอเดียและก็อยู่ที่จิตใจความคิดที่ว่าจะเอาใจใส่ให้มากกว่าที่อื่นคุณจะเจอไอเดียครับ นี่ครับผมแค่ยกตัวอย่างให้สำหรับแค่ธุรกิจอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วมันมีไอเดียต่างๆนะฮะในการเลี้ยงลูก ดูแลครอบครัวคุยสนทนาอะไรต่างๆที่แตกต่างมีความเอาใจใส่ที่แตกต่างครับ และตอนนี้ผมตัดสินใจว่าผม จะนะฮะ ไปบรรยายให้กับเด็กๆเด็กประถมถึงเด็กอายุ15นะฮะ ตาม ทั่วประเทศนะฮะ คือวันอาทิตย์ พ่อแม่หรือเด็กนะฮะใครที่สนใจ อยากจะมาฟังฟูจิบรรยายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตไอเดียทำยังไงให้เรียนเก่งผมเคยบรรยายที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ เด็กจากที่ไม่ค่อยขยัน กลายเป็นเด็กเอาใจใส่เด็กที่เล่นกีฬาไม่เก่งนะฮะกลายเป็นคนเก่งเล่นอะไรได้ครับอยู่ที่หัวใจครับ ถ้าฟังบรรยายผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงขอบอกไว้ก่อนบรรยายฟรีครับเพราะอะไรผมอยากจะพัฒนาประเทศ เป็น Smart Thailand ให้ได้ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นครับ แต่ตอนนี้ผมขาดอะไรรู้ไหม ขาดสถานที่ใครมีสถานที่ ช่วย แบ่งให้ฟูจิไปใช้หน่อยครับจะได้เชิญเด็กๆนะฮะมากับพ่อแม่มาฟังฟูจิบรรยายเด็กจะได้มีแรงบันดาลใจมีกำลังใจ ให้ นะฮะเขาพัฒนาต่อไปครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อมาได้ทาง Facebook นะครับผมจะค่อยๆเริ่มไปบรรยายแล้วครับแล้วเจอกันครับมาตาแน่ สวัสดีครับอย่าลืม ทำอะไร เอาใจใส่ด้วยใจครับ สวัสดีครับ